เอ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องพลายเสาห้าอีกรอบนะคะ นี่นะคะก็ มาดูนะคะ เนาะนาทีระทึกนะคะ แม่ขวัญก็ ตกใจนะคะว่าทำไมนะคะว่าตรงขมับนะคะ ตรงขมับหันหน้ามาทางนี้แล้วลูกหันหน้ามาทาง ตรงขมับน้องเสาห้าเนาะทำไมถึงมี ที่มันเป็นขาวๆนะเขาเรียกว่าขี้ไก่นะคะ ออกมานะคะ แม่ควานก็ตกใจมากเลยนะคะว่าเป็นอะไรเนาะ แม่ควานก็ว่าทำไมเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแม่ควานไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนะคะ แม่ควานก็เลยตกใจนะคะ นาทีระทึกนะคะ ว่าโอ้ทำไมเสาห้าทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ ดูนะคะณตอนนี้กำลังกินหญ้าอยู่นะคะ ดูนะคะ มันยังฉ่ำๆอยู่เลยนะคะ แบบมันเหมือนกับแบบน้ำมันยังไหลอยู่นะคะ เหมือนกับยังมีอะไรไหลอยู่นะคะฉ่ำๆอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ เนาะ มาดูนะคะว่าเป็นอะไรกันเนาะ นี่นะคะ เฮ้ย ความฉ่ำๆนะคะ ของน้องๆช้างนะคะเนาะ ถามว่าตกใจไหมคะ ตกใจนะคะแม่ควานก็ตกใจนะคะว่าเฮ้ยทำไมเป็นอะไรนะคะ แม่ควานก็ไม่เข้าใจนะคะ แม่แบบควานอุ้ยมาบอกค่ะควานอุ้ยว่าอ้าวเสาห้าเป็นอะไรคะแม่ควานก็ตกใจนี่นะคะกำลังออกอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ กำลังจะออกอีกแล้วเป็นขี้ไก่นี่ควานอุ้ยมาดูเนี่ยออกอีกแล้วเนี่ย เนี่ย มันเล็กมากเลยน่ะ มันบังอีกแล้วไม่ให้ดูอะ นี่นะคะเสาห้าบังนะคะ ไม่ให้ดูนะคะเนี่ยมาทางนี้เราไม่ใช่ช้างจะตกมันวันนี้ <laughs> ตกมันคนเข้าได้นะคะ นี่ออกมาอีกแล้วนี่ เมื่อกี้ไม่มีนะควานอุ้ยเช็ดออกใช่ไหมไม่มีนะอันนี้นี่ออกมาอีกแล้วนี่ นี่ เห็นไหมนะ ไหน
เดิน เขาจะออกขี้ไก่ครับ
ดูนะคะ ไหนเห็นแต่ตา
เฮ้ยมวย
นี่นะคะ นี่นะคะจุดขาวๆนะคะ
เขาจะเรียกว่าขี้ไก่ครับ
ออกอีกแล้ว
อ้วนมากครับ
นี่นะคะอ้วนนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ กินวิตามินซีทั้งวันเลยนะคะ นี่นะคะแม่ฟันก็ไม่ทราบนะคะ ว่าออกอะไรนะ ก็ไหลออกตลอดเลยนะคะกำลังเห็นนะคะ วันนี้วันแรกนะคะ เมื่อก่อนแบบเคยมีนะคะ มีนานแล้วนะคะ ตั้งแต่อยู่สมุทรปราการนะคะ ตอนนั้นนะคะ ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้กลับบ้านเนาะ ออกมาแบบโอ้ พอควานอุ้ยพูดบอกแม่ควานก็ไม่เชื่อนะคะ แต่วันนี้แม่ควานเชื่อนะคะ เพราะว่าได้เห็นกับตาแล้วนะคะ นี่นะคะ ท่านอ้วนมากหรือว่าไขมันท่านออกหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ เนาะ ช้างตัวผู้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เสาห้านะคะ โอ้ ตกใจนะคะ แต่คนยังเข้าได้นะคะ ไม่ทำอะไรใส่คนนะคะ สวัสดีครับ ครับผม ครับ ครับก่อนเร็ว ครับก่อนเร็ว ครับ เสียง โอเค นี่นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ให้กับพวกเราช่องพลายเสาร์ 5 ด้วยนะคะ ก็ต้องจบไปกับคลิปนี้นะคะ คุณแม่คะ ก็สวัสดีค่ะ